รีวิวเครื่องสูบอาหารรุ่นนี้คือรุ่นโปร body ใหญ่ดุดันบลักกักถังแก๊สเรียกพี่ถังสีเรียกพ่อ เครื่องสูบอาหารเครื่องนี้มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงรอบทิศทาง เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงนี้ทำงานได้ดีเยี่ยม เพียงแค่ได้ยินเสียงเปิดกล่องอาหาร เครื่องสูบอาหารจะเริ่มทำงาน วิ่งหน้าตั้งมาอย่างไว หรือบางทีก็กลิ้งมาเพราะเริ่มจะวิ่งไม่ไหว ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบตั้งเวลาอัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่เทอาหารช้า ระบบตั้งเวลาอัตโนมัติจะทำงานทันทีด้วยการเคลื่อนย้ายร่างอ้วนๆมานั่งกดดัน หากกดดันด้วยสายตาไม่สำเร็จ ตัวเครื่องจะเริ่มสั่นและสะกิดเบาๆ หากยังไม่ลุกมาเทข้าวอีก จะทำการโดดทับทันที เมื่อตัวเครื่องได้ทำหน้าที่สูบอาหารเสร็จสิ้นแล้ว จะหยุดทำงานอัตโนมัตินอนอ้วนอยู่นิ่งๆ ไม่ยอมขยับตัวไปไหน นิ่งเป็นหลับขยับเป็นหิวข้าว และสิ่งที่เครื่องสูบอาหารทำได้ดีอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการปล่อยกากอาหารที่สูบเข้าไปให้มนุษย์เก็บในทุกๆวัน นอกจากสูบอาหาร นอน และปล่อยกากของเสียออกมาแล้วนั้น เครื่องรุ่นนี้ก็ทำอะไรไม่เป็นอีกเลย เป็นได้อย่างเดียวคือเป็นภาระ และเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นโปร รับแล้วรับเลย บริษัทไม่มีนโยบายรับประกันสินค้าไม่สามารถส่งคืนหรือส่งซ่อมได้